สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป What if Poppy Playtime and Five Nights had Crossover จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่า Poppy Playtime และ Five Nights มีการ Crossover หรือว่า Collab นั่นแหละ อืม มาอยู่ร่วมกันมันจะเป็นยังไงครับผมนะเอออารมณ์ประมาณนี้มั้งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ น่าจะเป็นอะไรที่หลายตอนดัดมารวมกันประมาณสิบกว่านาทีผมนะเออวันนี้ก็จะมานั่งดูขำๆก็คงจะเป็นคลิปฮาๆที่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรือจะฆ่ากันนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ <laughs> เห็นหน้าปกแล้วไม่น่าจะโหดขนาดนั้น โอเคมาดูกันนะผมนะ อือหือเปิดมาอย่างเท่ตุ๊กตาร็อกซี่ แกรมล็อกโชว์นี่มันที่ไหนเนี่ยอุ้ยสวยอยู่นะ ล็อกแซนวูฟมา ความชัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เออเต็มแหละ คุณเธอตื่นมาอือหือ ซูมทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้า วิกหาย นี่ใส่วิกมาตลอดเลยเหรอ <laughs> ไม่รู้ชิกาบอกไม่เป็นไรนะ เกเตอร์บอกโอ้ โหมึงหิวอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ท้องมันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ อะไรของเองเกกอรี่ อ๋อเนื้ออ่ะ ก็ไปให้ไหมอืม นั่นมันอ๋อ เนื้อใหญ่มากรออะไรอยู่ กินเลยดีกว่างาโอ้ยเอาฟันจริงมากินมันเป็นเนื้อปลอมใช่ไหมโอ้โหฟันหักหมดเลยมีการเปลี่ยนเนื้อแหลมเป็นเอเป็นฟันแหลมเป็นฟันธรรมดาด้วย <laughs> โอ้ เฟรดดี้แม่งเอามานี่เองนึกว่าใครเอาไป แอบขโมยมาเอามาทำไมวะ มันก็เท่ขึ้นนะเหมือนเฟรดดี้ไซย่าสามอะไรแบบนี้เออดูแบบนี้แล้วมันก็เท่ขึ้นเหมือนกัน อืมเล่นเพลงเล่นเพลงวานิซ่าบอกวัดมองตาถลนอ่าวัดดีโอ้ตกใจ <laughs> ไต่ขึ้นมาล็อกซี่ไม่รู้ว่าใครเอาไปออกไปข้างนอกสิเธอ อ้าววานิซ่ามา อืมอ้าว ทำไม เออมานี่อ้าวไอแมปบอทที่เนี่ย <laughs> นี่ผมใหม่ล็อกซี่กล่องเขียนไว้เอาไปดิ แล้วไม่เอามาจากโอ้โหดูแม่งเอามาเอาจากเฟรดดี้มาง่ายกว่าไหมก็โอเคนะก็ก็ก็ไม่เลวนะ อืมวานิซ่ามาแต่งผมให้ แต่ตอนนี้ไม่เห็น Poppy Playtime เลย what the fuck <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรมาดูกันก่อน โอ้แนวร็อกผมตั้งไงได้ไหมได้ไหมเอาไม่ได้แล้วโอเค เฮ้ยมึงอะ นะ little guy ดูฟันกูไม่เหลือเลย <laughs> ไรฮีฮีจะวางแผนอะไรอีก อะอาจิ๊บโอ้โหมันโปรขนาดนี้เหรอเดี๋ยวดูขาแม่งลูฟี่ป่ะเอง What the โอ้โหกระโดดเข้ามาในระเบิดไมค์ครับ มึงโหดใช่ปะเกกอรี่มันแค้นหุ่นมากไงเหรอต้องทำกันขนาดนี้ฮะเออชิกาบอก เอาเรื่องนะเรา นี่พิซซ่าโอ้โห <laughs> รับมือง่ายเหลือเกินอ่านี่ผมใหม่เป็นไง High Resolution เป็นเส้นๆด้วย ไม่เป็นเหลี่ยมๆเอานี่ไงมาแล้ว เออวะเอออุ้ย เอ๊ะ <laughs> ต้องมีตบครับผมนะ <laughs> เออ จบไปตอนนึงมารู้สึก อืมแต่ผมบอกไปมันน่าจะเป็นหลายๆตอนมารวมกัน โอ้เกกอรี่ปรุงยาปรุงอะไร นั่นยาหรืออะไรวะเนี่ย ปรุงมาได้อะไร ใครทุบประตูทุบทำไมพัง เออว่านี่เกเตอร์ทำไมทำหน้าโกรธ เกิดอะไรขึ้น โอ้ นี่มัน try not to laugh challenge มาเนี่ย <laughs> แลดูฮาเหมือนกันนะ โอ้อะไร อ่ะกินก่อนแล้วกัน เอากินเข้าไปอ้วกแตกแน่เมิม อร่อยเหรอ โอ้ ยาขยายร่าง โอ้ ดูหน้าเกกอรี่เป็นยังไงน้ำปลื้มมาก ได้แค่นี้ อ้าวแล้วก็อืมลดร่างก็มี เออ <laughs> ขยายร่างไม่ว่าลดอย่างนี้ก็แย่สิฟะ โอ้ นี่อะไร เฮ้ย ต่อกันเลยป่ะดูโอ้โหดูหน้าเกกอรี่ทำไมเกกอรี่แม่งแลดูเหลวๆ <laughs> มารังแกหุ่นแต่ตัว คุณบอกกูทำอะไรให้ร้องเลยเกเตอร์ตัว วายวัด เกิดอะไรขึ้นนะผมนะโอ้โหขอนี่ลอยไปแล้วมาเอาล่วงล่วงวันนี้ทราบว่าทำอะไรกันห่าวหายหมดอย่างไวอ๋อนี่ไงหลุดเข้ามาในป๊อปปี้ใช่ไหม อ่าอ่ามือมือเอาตัวโอเคกลับมาเหมือนเดิมเล่นแม่งดิเนี่ยอืมนี่จับแม่งอะไร โอ้ Lady Long Leg What the fuck is that <laughs> มันคืออะไร เออโฮเกเตอร์โอ้ยนี่มันจุดที่คุณเธอจะตายเหมือนในเกกอรี่ก็จะรู้ด้วยผมนะนั่นไงเนาะมาก็ไปแล้วอย่างไว เออ ทำอะไรเออเฮ้ยมึงโหดจะวะ เออ แกทำไม่ไม่ได้เกเตอร์บอกเอออืมน่าสงสารเหลือเกินไปแล้วนะ ตายไหมเนี่ย เออตายยัง อืมแต่แต่โอ้ตกใจนั่นมันไอ้มือน่าจะมาเอา ตกใจหมดโอ้ วาเนสซ่าเข้ามาผมเนี่ย ไปไหนกันหมดเอาถือพิซซ่ามาทำอะไรชิกะ อืมอ๋อเครื่องไอ้นี่ผมนะนั่นเป็นเครื่องส่งใบมิติป๊อปปี้อะไรป่ะอ้าวไอ้ห่านี่แม่งแย่งพิซซ่าตู วาเนสซ่าบอกไกลเหย่หมูโกรธเลยนะ มานี่ <laughs> เฮ้ยแต่ชอบแอนิเมชันนะผมเพิ่งสังเกต มันเหมือนสามมิติผสมกับการปั้น สอง ดี อ่ะเออพวกสิ่งของอะไรมันก็แลดูสวยมากเลย เออวันนี้มัน high resolution มากเลยนะ ผมมัวแต่ดูเนื้อเรื่องก็เลยเพลินๆก็เลยไม่ได้ติดใจแต่ว่า เป็นแอนิเมชันที่โหดมากเลยเนี่ย <laughs> อ้าวไม่ไงตัวฟ้ามาแล้วอุ้ยมันส่งมาตอนนี้ตัวฟ้าบอกสะดุดลื่นล้ม เออดมกลิ่นพิซซ่ามันเป็นหมา <laughs> หรือว่าไก่โอ้เหยียบพิซซ่าตัวตัวฟ้าบอกเออ ไปแล้ว <laughs> ถึงกับต้องหนีเลยไว้กลัวจัด <laughs> เดี๋ยวนึกว่าจะมาไล่เขา ชิกาบอกจะไปไหนดูนะ <laughs> โคตรโกรธเลยฮะเดี๋ยว <laughs> อะไรตัวฟ้าบอกมันเป็นใครมาจากอ้าวเขาตกใจ โดนตบลวง โหดแค่ไหนก็เอ้า มันปาเครื่องบดมารอดมาได้รอดมาได้ไงวะ the fuck มันปาเครื่องบดนี่เหรอตัวฟ้าบอกกลับมาแล้วอ้าวชิกาไปไหน ชิกา อ๋อกินอยู่เอ้าตัวชมพูมาทำให้กิน โอเคไม่ต้องขอบใจไม่เองต้องโกรธมาช่วยเอากดกรีแม่งหายอย่างไวเกเตอร์บอกวัดโอ้โดน ป๊อปปี้อยู่นี่ <laughs> ดูอย่างสนุกสนานอ้าวแล้วใครวาร์ปมาเออหวัดดีแล้วเฟรดดี้จะใส่วิกผมล็อกซี่นานไม่ไม่คืนไปที่ <laughs> อืมป๊อปปี้บอก what the heck อะแล้วมาจากไหนเนี่ยเกกอรี่เหมือนวาร์ปได้แกล้งเข้าไปโอ้โหเฮ้ยมึงทำอะไรกระทำชำเราเด็กเลย เฮ้ยตำรวจ <laughs> จับเกกอรี่เนี่ยเกกอรี่บอกกูก็เด็กเอาเลย <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย บูไม่รู้เรื่องแล้ว วาร์ปกลับไปแล้วเหรอหรือไปไหนต่อ อืม ไปแล้วบายบ๊อบปี้บอกมึงอะไรหุ้ยกระโดดตบหัวอ้าว มาโลกสควิดเกมไปกันใหญ่แล้วเนี่ยอ้าวอะไรแล้วไอ้นี่มาจากไหน <laughs> โอ้เล่นเกมสควิดเกมผมนะกลัวมากแต่เลดี้บอกโหตูลองเล็กขนาดนี้ไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> เกเตอร์บอกกูกลัวอ้าวและอมองอัดก็มาอีกโคกี่เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> ป๊อปปี้เกกอรี่บอกอืมทำไงดีเรียกเพื่อนกลับมาบอกกดไม่ติดมึงกดเนี่ยนะมึงทุบไม่เอาติดเฉย อืมอ้าววาร์ปตามเข้าไปว่าโอ้โห โอ้ผี <laughs> ดูนี่ว่าตัวหมดเวรหมดกรรมกับโกโกวาแล้วเนี่ยเออ <laughs> จำได้ <laughs> มึงเคยดูด้วยเหรอแกกอรี่จำเนื้อเรื่องได้ใช่ไหมเฮ้ นี่ทำอะไร แฮกเข้าแมทริกคืออะไร เออ มันจะทำยังไงเอาตัวรอดอีท่าไหนเอ๊ะ ฮะ คืออะไรเกิดขึ้นมันแฮกเข้าระบบโกโกวาเลย โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ <laughs> What the fuck โอ้โห ไปเรียนมาจากไหนวะเกกอรี่ <laughs> เอาพวกนี้ยังเล่นอยู่โหนะโจเจอร์คนเดียวไม่ได้เหรอ อ้าววางพิซซ่าลงไปโอ้โอ้เนียนเฮ้ยพิซซ่า นี่ต้องเอามา พิซซ่าโอ้ดึงขาดเลยหู <laughs> ตายห่าเลย เป็นไงบ้างหลายคนนี่กลับกันเถอะ <laughs> โอเคมาช่วย เมื่อกี้ป๊อปปี้มาช่วยวางพิซซ่าให้เออ โอ้เดี๋ยวนะแล้วแล้วพวกป๊อปปี้ตามมาด้วยทำไมเนี่ยเออแล้วไม่ไปโลกเรามาโลกใครอีกเนี่ย พังแล้วด้วยอ้าวจะลูบผมอีกนานไหมเนี่ย อืมต่อยทีเออเรื่องเริ่มเพราะแม่งนี่แหละ <laughs> อืมอ๋อวิดีโอมีทั้งหมดประมาณนี้ผมนะนอกนั้นจะเป็นวิดีโอเก่าอะไรก็คือคลิปจะอยู่แค่ประมาณนี้อืม แต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction จะเกิดอะไรขึ้นถ้า Poppy Playtime และ Five Nights Crossover ผมนะตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมันจะไป Poppy ตอนไหน ก็คือเนื้อเรื่องอยู่ในจักรวาลของ Five Nights แล้วก็ต่อไปถึงจักรวาล Poppy ผมนะเพราะไอ้นี่เข้าเออ มันใส่ชุดของตัวละครใน ที เอฟ สอง จนผมจำได้น่าจะเป็น medic ใช่ไหมทำไมมันใส่ชุด medic ไว้แล้วทำไมเกโกรี่ ต้องบอกเลยผมแอนิเมชันนี้นี่คือแบบโหทำไมมันเหลวๆ <laughs> โคตรเด็ก <laughs> เด็กเกรียนนะผมนะแกล้งเขาไปเรื่อยเออแกล้งเกเตอร์เออเพิ่งจะรู้ว่าตอนกินอาหารเกเตอร์มอนตี้จะเอาฟันแหลมออกเอาฟันจริงมา กัดทีฟันหักเหลือแต่เหงือก สยองเหลือเกินนี่ไงโอ้โหขอดูอีกทีตอนเปลี่ยนฟันอย่างเท่ เดี๋ยว เอาฟันเข้าเอาฟันออกมาอย่างเท่แล้วดูฉากนี้แบบ <laughs> สยองว่ะเกเตอร์แบบมีฟันจริงแบบนี้เหงือกจริงแบบนี้มันแลดูสยองใช้เล่นแต่ก็โอเคคือการ reaction ถ้าเกิดว่า Poppy Playtime และ Five Nights Crossover เป็นยังไงก็เละอย่างที่เห็น <laughs> ก็ขอบคุณที่ตามชมถึงตอนนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับงานผมนะถ้าเกิดใครดู reaction อะไรต่อแบบนี้กดไลค์กันเยอะๆผม reaction อะไรก็ที่กับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับวันนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิว